นี่คือร้านสุกี้ยากิต้นตำรับจากญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทยและเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะมีเมนูทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งซีฟู้ดครบ แล้วก็มีเตาแบบปิ้งย่างด้วย ร้านชื่อว่า AKIYOSHI วันนี้แพรทานแบบหัว deluxe และจากที่กินมาหลายรอบนะคะ คุณภาพเนื้อหมูซีฟู้ดไม่เคย drop เลยค่ะร้านนี้ และก่อนจะกินนะคะ จะมีพนักงานมาผัดสุกี้สไตล์ดั้งเดิมให้ เขาก็จะเอาหัวหอมต้นหอมเห็ดหอมลงไปผัดนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่เนื้อลงไปตามด้วยราดน้ำซุปเล็กน้อย แล้วก็ใส่ผักเส้นแล้วก็ราดน้ำซุปอีกรอบ แล้วเราค่อยเริ่มต้มเนื้อค่ะ แล้วพอต้มเนื้อสุกนะคะ เราก็จะเอามากินคู่กับไข่ดิบแบบนี้เลย รสชาติเขาจะหวานละมุนมาก และที่ร้านจะมีน้ำจิ้มพอนสึให้เราจิ้มด้วยค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็เอาหมูคุโรบุตะลงไปลวกบ้างค่ะ ลวกจนสุกนะคะ แล้วก็เอามากินคู่กับน้ำจิ้มงาหรือจะกินคู่กับซอสอาคิคาระก็ได้ ตัวนี้รสชาติจะเหมือนกับน้ำจิ้มสุกี้แบบไทยๆค่ะทุกคน ส่วนพวกซีฟู้ดกุ้งหมึกแซลมอนนะคะ แพรจะเอามาย่างในเตาปิ้งย่างแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด และอยากจะบอกว่าไส้กรอกหมูรมควันเขานะคะ หนังกรอบแล้วก็เนื้อฉ่ำมาก ส่วนเบคอนนะคะ แพรจะเอามาย่างให้กรอบๆแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มปิ้งย่างหรือน้ำจิ้มอาคิยากิก็ดีงามค่ะ ส่วนเนี้ยแพรสั่งโมจิมาย่างแล้วเอามาดึงยืดๆแบบนี้นะคะ เนื้อหนึบหนับเลยค่ะทุกคน และในบุฟเฟ่ต์นอกจากสุกี้ยากิกับปิ้งย่างนะคะเขาจะมีพวกซูชิด้วยอย่างซูชิวากิวนะคะคำใหญ่เท่าฝ่ามือเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพรจัด Deluxe Extra ด้วยค่ะ บวกเพิ่ม เก้าสิบเก้า บาท ได้กินซาชิมิแบบไม่อั้นเลย มีทั้งแซลมอนซาชิมิ ทูน่าซาชิมิ ปลาสดและมาชิ้นหนากำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ยังมีพวกเทมากิด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่แบบเต็มคำเลยค่ะ และในบุฟเฟ่ต์นะคะ จะรวมของหวานด้วยทุกคน ของหวานมีให้เลือกเยอะมาก ไอศครีมยูสุคือรสชาติสดชื่น แล้วก็มีวาราบิโมจิเนื้อเด้งๆด้วยนะคะ สามารถสั่งทานได้ไม่อั้นเลย และใครที่มากินแล้วชำระด้วยบัตรเครดิต เจ ซี บี Platinum และ เจ ซี บี Ultimate นะคะ จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทานครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปด้วยค่ะ เพื่อนๆลองไปทานกันดูนะคะ